การประชุมมอบนโยบายและพบปะเพื่อนครู ศูนย์ประถมศึกษาอำเภอเมืองสุโขทัย ผู้บริหารการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 นายวัลลภ วิบูลย์กูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 นายวีระพุ่มไม้ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 นายสุรสิทธิ์เกตประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 นายอารีวรรณชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 ผู้บริหารศูนย์ประถมศึกษาอำเภอเมืองสุโขทัย นางอุไรวรรณโพนาค ประธานศูนย์ประถมศึกษาอำเภอเมืองสุโขทัย นายณัฐพลกลมกล่อม เลขานุการศูนย์ประถมศึกษาอำเภอเมืองสุโขทัย ผู้บริหารสถานศึกษาและรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนลุ่มน้ำยม ปีการศึกษา 2567 นายบุญเกิดเผือกใต้ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศ ประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนลุ่มน้ำยม นางอุทัยวรรณพุ่มสุขวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกล้วย รองประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนลุ่มน้ำยม นางสาวอำไพนงเยาว์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุโขทัย นายสมชายป้อมแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสนามบินประชาศึกษา นางจุฑามาศนนแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากพระ นางสาวอลิสามงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางคลองสามัคคีประชาคาร นายปิ่นสินชัยนุ้ยเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางซ้ายพรหมมาประชาสรรค์ นางสาวรัตนวดีทับเงิน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุโขทัย นางกมลวรรณพรหมทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุโขทัย นายวัชรินทร์ระยับศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุโขทัย นายปริญญาจันทนา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุโขทัย นายภัควาน้อยนึ่ง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากแคว ผู้บริหารสถานศึกษาและรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนบ้านสวนศรีธานี ปีการศึกษา 2567 นางสาวคัสราสำคัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ประชาสรรค์ ประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนบ้านสวนศรีธานี นางสาววารินคล่ำคง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทร์ล้อมราชบำรุง รองประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนบ้านสวนศรีธานี นายมานพเจริญโฮผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตาลเตี้ย นายณัฐพลกลมกล่อม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ นายธนวัฒน์พุทธจาด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคูหาสุวรรณวันครู 2504 นางสาวน้ำฝนนกเที่ยง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองปลายนา นางสาวณัชชาโคยามา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดฤทธิ์คำหมื่นปทุมานุสรณ์ นายเจริญผู้เพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวน ประชาบำรุง 303 นายจรุงขำพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยางเอน นายณัฐนนท์จันเสม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคูหาสุวรรณวันครู 2504 ผู้บริหารสถานศึกษาและรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนรามคำแหง ปีการศึกษา 2567 นายพานุพงษ์ชูมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังทองแดง ประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนรามคำแหง นายจักริดทะวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสายญาติราชบูรณะ รองประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนรามคำแหง นางอุไรวรรณโพนาค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองเก่าศรีอินทราทิต และรักษาการในตำแหน่งโรงเรียนบ้านมนคีรี นางสาววันเพ็ญสุวรรณผู ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองสุโขทัย นางสาวสุวารี วงคำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังวน นางสาวระวีวรรณรอดสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองตาโชต นางสาวสุภัตราเปรมปรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากคลอง นายพีรศักดิ์ภักดีบริบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะเคราะห์ธนาคารกรุงเทพ 5 นางอาริสากันขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเชตุพน นายไมตรีนาคประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองเก่าศรีอินทราทิต และรักษาการในตำแหน่งโรงเรียนบ้านมนคีรี